ตาน้อยคือช่างโหวตที่
ครับผม
มาตรฐานที่สุดใน
กากากาสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนอ่าสวัสดีสวัสดี
แต่แต่กี้ฮอดปัจจุบันนี้เนาะ หมายถึงว่าในยุค ตั้งแต่สินไซเฮารุ่นแรกๆก็คือตาน้อยเป็นคนใส่ใส่คือโหวตสินไซที่เฮาได้ยินมาตั้งแต่รุ่นแรกอะครับตั้งแต่อาจารย์ต้นรักก็คือตาน้อยแม้กระทั่งอาจารย์สิงห์เท่าเนาะสราวุธที่อยู่ในแกรมมี่ครับ
ครับผม เออ ครับ
เฮาได้ยินเพลงอยู่ในเพลงพวกไทยอรไทยพวกอิหยังต่างๆก็คือ
อ่าพวกไอ
สร้าง ตาน้อย
สามารถฟังเสียงเพลงได้จากดนตรีโหวตจาก เพลงตายไร้สุดดอกย่านในป่าปูนทั้งชุดเลยแหละ
แม่นครับ แม่นครับตั้งแต่ยุคแรกครับก็คืออาจารย์สราวุธ
อ่าไผ่พงศธรก็ต่อมาก็ได้
ก็คือตาน้อย
แมนอ่า
แม้กระทั่งเฮาเองก็คือรู้จักตอนเฮาอยู่มสองเฮาโดดเรียนเฮาขี่มอไซค์มาซื้อโหวตนำตาน้อย ก็ใช้จนฮอดปัจจุบันฮะ
มึนนะครับตอนนั้น มึนนะครับตอนนั้น
มึน ตั้งแต่ ตั้งแต่ตัวละห้าสิบบาทครับ
ครับเพิ่นอยากมาหา
แม่น
มันก็คือว่านั่นแหละ
แล้วก็บ่พ้อกันอีกเลย
ก็บ่ได้พ้อกันเป็นโอ้ยสิบกว่าเจ็ดยี่สิบแล้ว
สิบกว่าปีครับแม่น
จนว่าเฒ่าแล้วครับ
แน่
เออ
บ่เฒ่าแล้วเนาะ
วันเฒ่าดอกคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ ก็คือถ้าถ้าถ้าเสียงโหวตที่เราได้ยินน่ะในห้องอัดนะครับตั้งแต่ค่ายเพลงแกรมมี่อิหยังก็คือของตาน้อยเบิดเลย
ครับ อ่า
นะครับ
พ่อก็พยายามเฮ็ดมาแต่พุ่นแหละ
ครับ เฮ็ดโหวตจนส่งลูกสาวเรียนจบพยาบาลทั้งสองคน <laughs> นะครับ
ก็
โอเคอ่ะผู้ใดสิถามหยังถามได้เด้อบัดนี้
แล้วลูกหลานในถามก็
อีพ่อนั่นเลย
ข้อมูลก็ สามารถ เบิ่ง YouTube อย่างรายละเอียดมีหรอกวิธีการอย่างนั้นเขาเจ้าเพราะว่าที่เขาเจ้ามาศึกษาเขาเจ้าลงไว้เบิดแหละมันเป็นขั้นตอนขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมันจะมี นี่ โบสถ์ที่ทำมาจากไม้น่ะไม้ที่นั่นแหละที่กองอยู่บนหลังไอ้ รถล้อ แต่ว่าไม้พอปีนี้ยังแค่นี้แหละผู้ใดเฝ้าซักไอ้ซักด่วนๆแล้วมันจะหมดก่อน เพราะว่าหลังจากปีใหม่มันน่าเป็นเดือน มีนา ถึงจะได้ทำได้เพราะว่าจะเอามาตากไว้ให้มันแห้งเป็นแบบนี้แต่ก่อนตากแบบเดียว สองเดือนหมดเลย
อ๋อ
วันนี้ไม่ไม่นี่ยังไม่แน่ใจว่าประเทศลาวว่าจะส่งเข้ามาให้หรือใดมันมัน
อ๋อ
มันจะอื่นแล้วเขาก็เลย
ไม่นี่คือมัน
พ่อก็เลยพ่อก็เลยหันมาทำไอ้นี่แหละ
อ๋อ
อันนี้เพื่อเพื่อเป็นการชดเชยเนี่ย
อ๋อ
การชดเชยว่า
โอ้
เมื่อมันขาดวัสดุไม้แล้วก็ต้องเอาอันนี้ทำแต่ว่ามันเป็น อันท่ออะคริลิกที่
ไม่เหี้ยไม่เหี้ยไม่ธรรมชาติ
สามารถทำได้เสียงดีมาก
อันนี้มีแบบสำเร็จไหม
เราไปสำเร็จไม่มีวันนี้เขามาเอาไปแล้วสิบตัว
อะคริลิกบ่เหลือจักอัน
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันต้นทุนสูงอันนี้ แต่ละเม็ดเนี่ยแต่ละเส้นเนี่ยมันจะตกเส้นละร้อยเลย
อ๋อ
เพราะว่าโบสตัวหนึ่งถ้าเป็นโบสทีเอใหญ่นะมัน มันจะใช้ หมดถึงสองเส้นสองเส้นกว่าเลยถึงจะพอแต่มันก็ตามไส้มันนั่นแหละ เพราะว่าโบสเนี่ยโบสที่เอเนี่ยเห็นบ่ เห็นว่าใส่ท่านนี่พอมาวัดเบิ่งแล้วนี่สองเมตรกว่าได้หันหมดทุกลูกฮะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นต้นทุนมันต้นทุนสูงแต่ว่าก็ ถ้าลูกหลานหรือใครอยากได้ก็ ทำให้ได้แหละเออก็ได้
ทำได้ตามสั่งเนาะครับ
อ่าได้ครับได้
แบบใหม่กับแบบอันนี้นี่ต่างกันจักบาท
แบบไม้นะบ่ มันก็จะต่างกันอยู่ประมาณ ถ้าแบบ ถ้าแบบอะคริลิกนี่ถ้ามาเอาอยู่ที่บ้านนี่มันก็จะราราคาจะตกอยู่ประมาณตัวละ ห้าร้อยห้าสิบ อ่าตัวนี้ไอ้บนไม้นี่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ อ่ามันจะต่างกันอยู่ร้อยกว่าบาทอยู่ แต่ว่าตัวไม้เนี่ยมันจะไม่ทุนเยอะเท่าตัวนี้ แต่ก็เยอะเหมือนกันเพราะว่าไม้ทุกลำที่เขาตัดมาให้เนี่ยมันจะ สมมุติเขาเฮ็ด รวมกันเป็นมัดมาร้อยลำเนาะ
ครับ
เราจะไปเลือกเอาเนี่ยได้แค่ประมาณสามสิบลำที่จะทำโบสถ์ได้นะ
อืม
นอกนั้นก็ทิ้งไปหมดก็เหมือนกันละโบสถ์ไม้ก็ บ่ใครได้เพราะว่ามันมันหนามันอย่างเขาก็บ่ได้เอานะ เพราะว่าไอ้คนที่ตัด ไม่ใช่คนทำเขาก็เลยไม่รู้หรอกก็ตัดมั่วมาเลย อืมเพราะว่าคนที่ตัดไม้มาให้ฮะ ไอ้พ่อค้าที่เฒ่าแก่เขาไปสั่งเขาก็มีแต่สั่งตัดตัดตัดมาแล้วก็ จำเป็นกับคนทำต้องมาเลือกเอาทีหนึ่งอ่าตัวไหนได้ก็เอาตัวไหนไม่ได้ก็ทิ้งแหละไม่ก็เลย เพราะว่า มัน มันบ่แม่นว่าเขาไปตัดเอาเนาะ
ฮะ
แต่ว่ามันก็ยังอืดแหละ
มานั่งนี่ก็ได้ มานั่งที่ก็ได้
ครับผม
ยืนโดนมันจะปวดขา
เพราะว่าไม้เนี่ยมันอย่างอื่น ประเทศลาวเขาก็ต้อง เนี่ยแหละเบิกสวนเบิกดินเบิกป่าปลูกอ้อยปลูกมันขึ้นกันกับไทยแหละ
อื
สวนสวนไม้ธรรมชาตินะ
ม ครับ
นอกจาก ไอ้เป็นของหลวงที่เขาอนุรักษ์ไว้แล้วก็ เขาก็น่าจะตัดเพราะว่าปีนี้นี่ เริ่มยากเริ่มเริ่มยาก เพราะว่า ไอ้ทางคนลาวน่ะไม่ยากหรอกมันยากอยู่กับเจ้าหน้าที่ไทย
อืม
ที่เขาให้เสียภาษีย่างแพงหนักเลยที่เอาไม้ข้ามมา
อืม
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นสินค้าส่งออก
อืม เวลาพ่อเอามานี่เอามาหลายปานใดครับแต่ละรอบนี่ครับ
ไม่นี่พอไม่ได้ไปเอาดอกมันเป็นเถ้าแก่ที่อยู่บ้านนี่แหละเขาไปสร้างตัดต่างหาก
อ๋อ
เราก็รออยู่บ้านนี่แหละเพราะก็ต้องเอาปีละ
อ๋อ
สี่สิบห้าสิบมัดนะเพราะว่ามันเป็นมัดมัดละร้อยลำที่เขาตัดมาหัน
อ๋อครับ
อ่าร้อยลำร้อยลำเป็นมัดแบบนั้นเลย แล้วก็จะมา
มัดละร้อยลำ
เนี่ยมัดละร้อยลำนั่นแหละ
พ่อเอาเทื่อละสี่สิบ
อืมสี่สิบ
ห้าสิบลำโอ้สี่สิบห้าสิบมัด
เออห้าสี่สิบห้าสิบมัด
โอ้
ประมาณนี้
ครับ
สี่สิบห้าสิบมัดน่ะถ้ามาเลือกทำโหวตมันจะได้ครึ่งหนึ่งอย่างนี้
ครับ
ประมาณห้าสิบมัดจะได้ประมาณยี่สิบกว่ามัดหรือสามสิบมัดที่
อืม อื ม
เราจะมาคัดเลือกออกให้มันได้ระดับแบบนี้นะ
ครับ
แต่ว่าไอ้โหวตที่ สร้างทั่วไปเขาทำแบบเขาไม่ได้สนใจคัดไม้เลือกหรอกว่าจะตัดเอาเอาอาการได้หลายดอกอาหาร
ครับ
เพราะว่าเขามันก็ราคาอย่างต่ำนะ
อืม
แต่ว่าของเราเราก็ เคยเฮ็ด คัดเลือกมาตั้งทีแรกเลยเฮ็ด ก็เคยเฮ็ดมีคุณภาพก็ต้องเฮ็ดไป ให้มันได้คุณภาพ
อืม ครับ
แต่ว่า มันก็อยู่กับลูกค้าที่สั่งมาลางบางลางคนก็ต้องสั่งว่า ทุกคนล่ะไป บ่คัดไม้บางๆคัดไม้บางๆให้หน่อยให้หน่อยนะ
อืม อ๋อครับ
แล้วก็ต้องคัดทุกคนเลยบัดนี้
ครับ
ไม่มีผู้ใดที่บอกว่าเอาไม้หนาๆให้นะบ่มีบอกอยู่คนนั้นนะ เพราะว่า แต่ว่าการเอาไปใช้เนี่ยเราก็ต้องรักษาเอาเลยดูแล เพราะว่ามัน มันบางมันก็แตกง่ายแหละ เพราะว่ามือ
มันมีผลต่อเสียงบ่พ่อไม้หนากับไม้บาง
พ่อก็ว่าน่าจะมีบ้างนะถ้าหนาเกินไปนะถ้ามาหนาไปกลางๆนี่ก็ก็เป็นผลดีมันจะไม่แตกง่าย
อืม
แต่ว่ามันก็อยู่กับคนสร้างทำอีก
ครับ
ไม่ใช่ว่าไอ้หนาๆแล้วสร้างทำ บ่ดังแต่ว่าถ้าพ่อทำไม่หนาก็ทำดังทำได้เหมือนกันก็ง่ายอยู่
ฮัลโหลครับพ่อ
เพราะว่ามันจะ
ครับ อั่น ตอนนี้อยู่เรือนตาน้อยครับพอดีตาน้อย
มันอยู่กับคนเฮ็ดสร้างเฮ็ด
อืม
เขามา
เพราะว่ามัน
แม่นครับ
แบบใด
แม่นแม่น
ไอ้ปกติไอ้คนสร้างทั่วบ้านไปก็บ่ได้ไปเบิ่งดอกเขาเจ้าเฮ็ดกันแบบใดนะฮะ
อ๋อ
ว่าคัดกันแบบใดแต่ว่า
ว่าสิให้พ่อมารับ
พอไปเห็นอยู่นำตลาดไปอย่างที่เขาไปวางขายตามงานเทศกาลน่ะมันก็
พ่อตาน้อยก็ประมาณจักยี่สิบนาที
ก็ส่ำหั้นแหละส่ำเขาเฮ็ดได้แหละ
อั่นพ่อเป็นนักดนตรีมาก่อนบ่ครับ
ส่ำส่ำประมาณสิบสิบเจ็ด
เป็นนักดนตรีนำบ่นี่
พ่อพ่อก็เคยเป็นแต่ว่าตอนเด็กๆที่อายุประมาณสิบกว่าขวบประมาณสิบเอ็ดสิบสองขวบพ่อเคยทำพิณ
แม่นแม่นครับแม่นครับมันไกลจากเรือนตาน้อยไป
ดีดเอง
ติ
อืม
นี่แหละ เฮ็ดเองทำเองตะกี้มันบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือดอกใช้มีดใช้พร้าเนี่ยบักไม้บัก
ไกลแม่นบ่ เอาบ่บ่ได้ขี่รถ มันมีบ่มันมีรถจอดรถบัสอยู่
ใช้สิ่วเนี่ยสิ่วเอาก็แต่สมัยเป็นเด็กน้อยแต่ว่าโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเป็นอะไรก็
โอเคเดี๋ยวเอารถ โอเคครับ
เลิกลาไปแหละ
อืมแต่ว่าพ่อก็เป็นนักดนตรีเล่นดนตรีมาก่อนเนาะ
พ่อเป็นอ่าพ่อภูมิลำเนาเดิมมันอยู่อุดร เป็นคนอุดรธานี
อืม
ครับครับอีอีพ่ออีพ่อบ่บ่มา
อ๋ออยู่
ที่มา
พี้แม่นบ่
อยู่พี่พ่อกับมาในครอบครัวเพิ่นก็
สิไปหาอยู่เรือนเลยแม่นบ่
พ่อมา
อ๋อครับครับครับ
อยู่บ้านท่าเรือนี่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นี่ มาวันสองวันแรกมาแต่งงานพ่อเริ่มทำนี่เลย
อ๋อ
ทำแคนก่อนที่แรกอ่ะ
เป็นเป็นหยังคือได้เลือกเฮ็ดเครื่องดนตรีเลยครับหมายถึงว่าอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดอยู่แล้วติ
อยู่นี่เพิ่นเฮ็ดเบิดบ้านตะกี้
อ๋อพ่อก็เลยเฮ็ดคือจั่งเพิ่นเลย
อืมเพราะกับตอนแรกกันโบสถ์ไม่มีโบสถ์ยังไม่มี
อืม
โบสถ์จะเริ่มเข้ามาบ้านท่าเรือในพ.ศ. สองพันห้าร้อย สามสิบหก สามสิบเจ็ดนี่แหละ
อืม
จะเริ่มมีโบสถ์ ที่พ่อค้าเขาไปขายของแล้วเขานำมา
อ๋อ
นำมาพ่อก็ไปดูตัวอย่างของเขาเจ้าที่เขาเจ้าเฮ็ดก่อนนั่นแหละ
อืม
เอาแบบเขาเจ้ามาเฮ็ดเลย ก็เฮ็ด
อืม
ตั้งสมัยนั้นมาเลยนะ
อืม
<laughs> มันก็เริ่มพัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆเพื่อให้ลูกค้าเพิ่น
ครับ
แต่ลูกค้าคนไหนที่สั่งไปเขาก็ ก็บอกว่าใช้ดีใช้ได้อยู่ปกติ
ครับ
เออบ่ได้ว่า เอออย่าเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้มันบ่ดังแต่ว่าถ้าหน้าฝนมันจะมีปัญหาเล็กน้อยเพราะว่า อันในรูของลูกไว้มันจะเกิดราได้เพราะว่าไม่ใช่ไหม้บ่แห้งเด้แต่ว่ามันเป็นอายอายปากของเรานี่แหละที่เป่าหั่น
อืม
มันจะมีความชื้นอยู่ในไม้นี่มันก็เลย ฝนตกมันจะเป็นราอยู่ในนี่ไม่เป็นไรเรามีไอ้ถ้า มันจะมี ถ้าเรามีปีกไก่ไม้ขนไก่เนี่ยเราก็สามารถแยกขนผุนออกให้มัน มันก็ไปเป่าได้ปกติ
อืม
หรือว่าถ้าไม่ผุนแล้ว เป่า นานๆนิดหนึ่งมันก็จะจางออกไปเลย
ครับ
ลา เพราะว่า ไอ การทำโหวตเนี่ยมันก็ บ่มีปัญหา มันจะมีปัญหาเรื่อง วัสดุที่จะมาทำนี่แหละต่อไป
อืม
หนึ่งท่านณรงค์ตัวนี้แหละ ที่เอามา ทำโหวตนี่อันนี้เอามาให้เอามาให้บนหัวของมันตัวนี้
อ๋อ
ตรงหัวของมันนี่เพราะว่า
อันนี้พ่อไปเอามา อั่น เลี้ยงเองหรือว่าเราซื้อมาอีกต่างหากครับ
ก็ซื้อเองซื้อเอาเพราะว่ามันมีไอ้คนที่ไปค้นไปขุดมาขายอยู่ประจำอยู่บ้านนี่แหละ
อืม หมายถึงว่า อ๋อ หมายถึงว่าไทบ้านก็ไปหาคนไปหาหยังมาขายให้เรา
ครับผู้บ่เฮ็ดอันนี้เขาเจ้าก็ไปหาขุดมาขาย แต่ว่าก็เริ่มอื่นแล้วแหละแถวเขตใกล้บ่มีก็ต้องต้องไปไกลๆแหละต่างจังหวัดไป
อ๋อ
ที่มันแถวร้อยเอ็ดแถวกาฬสินธุ์อะไรเขาเจ้าก็คนมาเดี๋ยวนี้หั่น
อืม
บ่เห็นมาหลายปีแล้วสงสัยจะหมดมั้ง เพราะว่าชันณรงค์ตัวนี้เนี่ย
อืม
มันจะมักอยู่ตามโพนเนาะ
ครับ
ตามดงตามป่าตามโคก ถ้าคนไป บุกป่ารื้อป่าบุกป่าบุกเบิกปลูกสวนปลูกอ้อยปลูกมันก็ต้องไปดันโพนบุกม้างโพนที่มันก็ต้องเบิดไปนำอันนี้ก็ได้
ครับ
เพราะว่ามันเป็น สี่สิบห้าสิบปีแล้วกว่าจะได้เป็นสัตว์นรงค์ที่อยู่ในโพรงใหญ่ๆหลายๆฮะ เพราะว่าถ้าไปทำลายมันแล้วก็มันก็แตกหนีมันก็ น่าจะไปอยู่ที่ตามภูตามเขาแล้ววันนี้ตามซอก ภูซอกหินซอกอย่างมันก็เอามันบ่ได้วันนี้มันก็ขุดมาได้นะก็ที่ว่า
อยู่บ้านเรามีบ่ครับอยู่บ้านท่าเรือนี่บ้านมีมีรังขี้สูดบ่ครับ
พอมีอยู่น้ำโคกเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะไม่ไม่บ่บ่บ่พอสิได้ขี้สูดดอกมันจะมีน้ำซอน้ำไหนที่ขึ้นมา
อืม
โพนหนึ่งมันต้องสิบยี่สิบ ซอขึ้นไปมันยังจะเป็นสูตรได้สูตรหลายนะ เพราะว่าวัสดุสองอย่างนี้มันน่าจะ คิดว่าอาจจะไม่ สิบกว่าปีก็น่าจะหมดมั้ง น่าจะหายาก แต่ว่าตรงนี้มันจะมาทดแทนได้อยู่ แต่ว่าต่อไปเขาก็จะ จะไม่พยายามใช่แต่ว่าไอ้ตัวอุดรูไอ้ ระดับเสียงนี่ พ่อบ่ได้เอาซันมาลงเลยแต่พ่อบ่ได้เอาสูตร
ครับ
ไอ้ตัวบูดอะคริลิก
อ๋อ เอาอิหยังครับ กาว
ใช้กาวนี่แหละ กาววิทยาศาสตร์นี่แหละหรือว่าเขาเอิ้นกาวดินน้ำมันนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องมีส่วนผสมให้มัน
มันบ่ขิวแม่นบ่พ่อ
มีความเหนียว บ่ขิวบ่ขิวบ่ขิว นี่นี่ มันปกติของมันละนี่ ไม่ขิวหรอก
อ๋อ กาว
อืม
นี่
กรอบ
มันเป็นแผ่นแบบนี้เลย
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันแผ่น
ครับ
เสียงต่างกันหลายบ่ครับ ระหว่างอะคริลิกกับอันนี้ กับไม้
ถ้าพอเป็นผู้เฮ็ดนี่ ก็ไปก็ไม่อยู่เสียงอะ ดีก็ไม่อยู่
เอาบ่ครับ
อืม
อ๋อ
เสียงดีกว่าไมค์อีก
เสียงดีก็ไม่เพราะว่าท่ออะคริลิกนี่เนาะ ในรูของท่อเนี่ยมันจะเรียบมันจะ งามไม่หมดล่ะ
ครับ
ไอ้ตัวไม้เนี่ยในรูของไม้เนี่ยมันจะเป็นร่องเป็นอย่างเล็กๆน้อยๆ มันก็ทำให้ เสียงบ่สะดวกนะ หรือยังใดก็ไม่รู้เพราะก็คิดว่าแบบนั้นเอาไป เพราะว่า เพราะว่าไม้บางลำนี่ไอ้ข้างในของไม้เนี่ยรูไม้เนี่ยมันจะไม่เรียบเด้มันจะเป็นเป็นร่องเป็นแทรกของไม้นั่นแหละ
อืม
เพราะมาวิเคราะห์เบื้องหลัง น่าจะ น่าจะ
มันสิดีกว่าเนาะเนาะ
น่าจะดีกว่าอยู่
เสียดายบ่มีอั่นของแท้เบิ่งเนาะ
ของแท้
พ่อเบิ่ง
ไม่มีนะที่อะคริลิกไม่มีเพิ่นมาเอาวังเที่ยงนี่แหละ
เอาติครับ
เพิ่นสั่งไว้แล้วล่ะ เพิ่นว่าสิเดินทางไปมื้อนี้ โอเคว่าจะเดี๋ยวนี้เขาสั่งไว้หลายเพราะมันมีเวลาให้เขา
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่พ่อขายโหวดได้ประมาณเฉลี่ยจักตัวครับ
เดือนหนึ่งบ่ ถ้าได้ขายทุกวันมันก็ประมาณร้อยกว่าตัวอยู่หรอ
ร้อยกว่าตัว ร้อยกว่าตัว ตัวละสามร้อย
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนี่แหละ ถ้ามัน
สามร้อย
อ่าอยู่กับคนสั่งนั่นแหละ สั่งมาหลายกันเฮ็ดหลาย
สามหมื่นห้าเดือนหนึ่ง
อันนี้ก็ว่าจะส่งให้เขาวันนี้พรุ่งนี้เลย
อืม
สิบกว่าตัว
พ่อเฮ็ดผู้เดียวเลยบ่ครับ
เฮ็ดคนเดียวเพราะว่าแม่ก็ไปขายของอยู่ร้านน่ะร้านหน้าวัดหั่นติดทางเลี้ยวเข้าหั่น
อืม
เขาก็
เฮ็ดแต่โหวดอย่างเดียวเลย อันอื่นบ่ได้เฮ็ด
พ่อเฮ็ดแต่วูดช่วงนี้
ซุมื้อนี้
เพราะว่ามันไม่มีเวลาให้ทำอย่างอื่นนะนะ มันก็ยากกันเลย
อืม
เริ่มแรกก็บ่ได้หัด บ่มีผู้ มีผู้ใดหัดให้เลยแม่นบ่ครับ พ่อก็เอาตัวอย่างมาเฮ็ด
พ่อเอาตัวอย่างมา แก้ไขเฮ็ดเอาเลยเด้
อ๋อ
ก็มีแต่สอบถามอยู่ดอกสอบถามไปสอบถามว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งใดก่อนหั้นนะ วิธีการทำมันบอกตะกี้เนาะแต่ที่แรกๆ
ครับ
ที่แรกๆนั่น ทำนั่นมันไม่ทำโหวตหลายคีย์เด้ทำคีย์เดียวเลย
ครับ
ทำแต่เป็นคีย์ D minor แบบตัวเล็กๆนี่แหละตัวนี้เท่านี้แหละ เขาจะสั่งไปสายขายที่เกาะนะที่เกาะสมุยเกาะพวกหาดบางแสนบางอย่างนี่แหละขายฝรั่งยามนั่นนะ เพราะว่า บัดนี้ พอไปเอาตัวอย่างมามีแต่มีแต่ โหวตน้อยๆนั่นแหละที่เอาไปขายอ่ะ เมื่อก่อนทำแรกๆหั่น เครื่องวัด เทียบเสียงนี่ยังไม่มีเด้
ครับเฮ็ดจั่งใดครับวัดจั่ง
พ่อต้องใช้แบบไอ้เอา ไอ้หยังล่ะเอาแกนลมมันน่ะเอาแกนเนี่ยแบบมากดไล่ใส่กันเอา แล้วก็ใช้หูฟังใช้หูจำเอา
แสดงว่าบ่ได้เทียบจากเสียงแคนเทียบจากเสียงออร์แกน
เออเทียบกันสมัยนั้น
อ๋อ
ต่อมาได้ปีประมาณปีสองปีพ่อก็เลยไปซื้อ เครื่องวัดเสียงมาแหละเครื่องบอร์ดอะไรเครื่องวัดเสียงดนตรีนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ทุกวันนี้มันสะดวกแล้วนำโทรศัพท์เราก็เทียบได้บ่
ครับ
มันมีนำแอปนำหยังมันหลาย ก็สามารถเทียบได้แล้วล่ะมันแต่ว่าเป็นบางแอปบางแอปก็บ่ตรง
ไม่ครับ
เออเออ
บ่ได้ซื้อ
บ่ตรงเด้เป็นบางแอปอยู่โทรศัพท์ก็เลย เพราะว่า
อั่นตาน้อยเลาสิสั่งเลาสิเฮ็ดโหวดตามสั่งได้เด้อเวลาแบบอยากได้รูปรูปทรงแปลกแปลกได้
เออเพราะกำลังคิดค้นหาเรื่องสูงแบบใดกัน
เพราะว่าเคยสั่ง อั่นโหวดครึ่งวงกลมอยู่
อืม อืมพอเอามาไว้บ่ว่าสิเฮ็ดแบบ
มันเป็นครึ่งวงกลม แม่นบ่
วงกลมแบบที่ว่าสร้างไปตัวนั้นแหละ
ครึ่งวงกลมน่ะบ่
ว่าสิเฮ็ดเป็นสองคีย์ใส่ใส่วงกลมเดียวกัน
อ๋อ
อ่าคนละฟาก
ครับ
แบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาแกนมันมาไว้อยู่บ่ทันมีเวลาเฮ็ด
ตัวใหญ่ดีตัวครับ
มันใหญ่เลยมันใหญ่
อิหยัง
โอ้ครับ พี่
นี่แหละนี่แหละ สองมือ
เนี่ย
เพราะว่ามันก็บ่ได้เอาเบิดนี่หรอก
โอ
เนี่ย้
ย
มันจะน่ามันเพราะว่าถ้าบางเรื่องมันจะผ่าครึ่งนี่แหละ
ผ่าครึ่งผ่าครึ่ง
เพราะว่าจะออกซีกนี่คีย์หนึ่งแล้วคีย์หนึ่งถ้าจะมันมันจะเป็นคีย์ G กับคีย์ C นี่ที่ซ้ำกัน
ครับ
เพราะว่าไอ้รูปโน้ตต่ำตัวโน้ตต่ำนี่เนาะคีย์ G กับ C นี่เอาตัวเดียวกัน
ครับ
อืม
นอกนั้นจะกระจายออกมา อ่ะเป็นสองข้างนี่แหละ ว่าจะลองทำอยู่แต่ว่าไม่มีเวลา
นั่นน่ะแกน
เดี๋ยวไว้ก่อน
สายนวัตกรรม
ไม่มีเวลาหลายวัน
ฮะ
ทายไปแกน
ป่าไว้เลย
แกน
โปรโมทได้ได้จะมีโหวตไหม
สายนวัตกรรมเด้ครับเลา
แกนใหญ่
เออ สายนวัตกรรม
ยังพันได้แล้วหอยก็อันเฮ็ดถ่ายรูปร่างมันไว้ซื้อ
เลา นวัตกรรมตลอดเดะตาน้อย
อืมเพราะว่าจะเฮ็ด
สายทดลอง
เพราะว่ามันสามารถทำได้นะ
ครับ
ถ้าเราคิดค้นขึ้นมาเนาะ
ครับ
แล้วว่าบทพ่อนี่เข้าไปเข้าไป
ไปจดลิขสิทธิ์แล้วบ่
จดไว้แล้ว มีแล้วจดแล้วเขาไปเริ่มเอาไปแล้วล่ะแต่ว่านี่แหละประมาณวัน เสาร์อาทิตย์นี้จะได้เอาเอกสารไปยื่นส่ง
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาเจ้า โทรมาหาแหละ เพราะว่าถ้าไม่จด มันมีคนมาหลายคนแล้ว
ครับ
ว่าผมก็จะจะจะไปทำมาท่านมาหาความงานโอ้ยังบ่ได้เด้เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์แล้ว
ครับ
คนจังหวัดอื่นพุ่นเด้
อืม
<laughs> อืม บ่ได้บ่ได้ตัวนี้ว่ะเอาไว้สักกันเนาะเพราะว่าทุกวันเนี่ยเราทำอะไร มันเป็นธุรกิจเบิดแล้ว
ครับ
มันต้องน่า อันนี้ไว้สักก่อนนะนะ ถ้า สมัยก่อนแม่นอยู่ดอกพวกหมู่นี้เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้สนใจมัน
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เป็นธุรกิจคือกันแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
แต่ว่าธุรกิจ ถ้าคนใดมีฝีมือก็จั่งเฮ็ดได้อยู่ได้นั่นแหละซุมื้อนี้ก็ได้ธุรกิจก็ได้
ครับ อืม
แต่ว่าพวกบ่มีฝีมือเขาเจ้าก็อยู่ได้คือกันเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบโลโลเลเลไปแหละโลโลเลเลไปพอได้ขายตามงานตามฤดูกาลแต่ว่าไอ้คนเราที่คนไปซื้อนี่คือว่าเห็นเป็นรูปร่างเดียวกันก็
ครับ
ก็ซื้อเอาโลดนั่นนะว่ามันถูกจั่งซี้แหละ
ครับ
ครับ
เออไปเวลาเราไปเที่ยวดูชมตามงานน่ะหรือว่าอาจจะงานไหมงานหยังเนี่ยมันต้องมีแหละโหวดไปขายให้เมื่อก่อนเราก็ไปไปงานไหมไปสาธิตแต่ว่ามันไม่มีตัวแทนโหวดไปจำไปจำไปขายนะเดี๋ยวนี้โหวดเพราะไม่มีตัวแทนจำหน่ายเลย
ครับเอาแม่ผู้ใดเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
มันจะมีไอ้
สั่งโดยลง
ครูอ๊อฟนั่นแหละครูชื่ออ๊อฟบ่ฮึอ๊อฟทศพรรู้จักอยู่เนาะ
เออพี่ออดครับ
เออเพิ่นก็สั่งนำอยู่เรื่อยดอกคันมีคนสั่งมา
โหวตไม่มีแกนน่ะบ่
บ่มีอยู่
แม่นบ่
อืมแต่ว่าเราจะเราจะบ่ให้ผูกหางนี้ด้วยไหมสีแดงเนาะเราจะให้ผูกสีเหลืองเท่านั้นครับอ๊อฟหั่นเพิ่นก็มาสั่งนำพอแต่เขาเป็นนักเรียนบ่ได้ก็เลย
ครับ
จะเท่าเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ครูอ๊อฟครูธนวัฒน์บ่ฮึ
ครับตั้งแต่พู้นฮอดพี้นี่โหวตพ่อหมายถึงว่ายอดสั่งมันส่ำเก่าบ่หรือมันหลายขึ้นกว่าเก่าหรือมันน้อยลง
อยู่นี่ ก็ส่ำๆเก่าอยู่เดะ
แม่นบ่ครับ
ประมาณเบิ่งหั้นบางก็ก็เริ่มหลายขึ้นอยู่นั่นแหละ
อืมซุมื้อนี้คนเล่นหลายเติบเนาะ
หลายอยู่เพราะว่านักเรียนนักศึกษามันก็ถือว่าค่ายเพลงค่ายหยังเขาเจ้าก็เริ่มเอาไปประกอบใส่เสียงเพลงได้แล้วแต่กี้บ่ได้ประกอบบ่ได้มีเสียงโหวดเดะแต่กี้นำบทเพลงหั้นมีแต่แคนนั่นแหละแต่กี้หั้นเดี๋ยวนี้มีแล้วมีหลายหลายที่เอาไปอัดเพลงถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งอีสานสัญญามาแล้วถ้าเป็นลูกทุ่งอีสานเนี่ยมันจะก็จะต้องมีแคนกับโหวดล่ะซุมื้อนี้ประกอบเป็นดนตรีประกอบเสียงเพลงหั้น
ครับ
ลูกทุ่งอีสานเราส่วนมากก็แคนโหวดนี่ล่ะเกริ่นขึ้นซะก่อนแหละแล้วก็จั่งค่อย
แต่กี้อาจสิมีผู้ละโตเนาะ
หึ
หมายถึงว่าแต่กี้มันเล่นคีย์เดียวเนาะมันก็เลยนี่ซุมื้อนี้ผู้หนึ่งนี่
อ๋อ
สิบโตขึ้นแล้วโหวต
เออไอ้ที่จริงกันถ้าสั่งไปใช้เล่นบทเพลงเนี่ยบทเจ็ดตัวโน้ตบทเจ็ดเสียงเนี่ยเนาะ
เป็นชุด ครับ
บางคนอยากได้เป็นสิบเจ็ดสิบแปดลูกยี่สิบลูกอันนั้นมันมันไม่เป็นผลดีเพราะว่ามันบทมันจะตัวใหญ่
อืม
มันจะเป่ายากแม่นบ่มันหลายลูกเนาะ
อืม
ถ้าอยากไปใช้จริงๆนะสมมุติว่าบท คีย์ เอ เนี่ยอยากได้โดเรมีฟาซอลลาทีนี่จะสั่งเป็นสองตัวเลยคู่กันเลยตัวเล็กกับตัวใหญ่
อืม
เวลาใช้เนี่ยสลับเปลี่ยนใช้เอานะเป่าเพลงนะไอ้แต่ว่าหลายคนเนี่ยสั่งกันเป็น สิบแปดลูกก็มี <laughs> ใหญ่ๆน่ะถ้าเป็นโหวดแผงโหวดอันนี้มันมันบ่บ่มีผลมันไหนที่กับลมเฮา แต่ว่าถ้าเป็นโหวดกลมเนี่ยมันถ้าเกินสิบสามลูกสิบสี่ลูกเนี่ยมันจะ มีผลต่อระบบลมหัวโหวดเฮาเพราะว่ามันจะใหญ่ได้หัวโหวด มันใหญ่นี่ มันหลายลูกนะ ถ้าขั้นถ้าผู้ใดอยากสร้างโหวดว่าอยากได้โหวดเจ็ดเสียงแบบ ครบเสียง อยากได้หลายๆลูก ให้แยกเป็นสองตัวเอา
ครับ
มันจะเป่าง่าย มันจะใช้ง่ายมันจะ มันจะปกติของมันนะเป็นตัวเล็กๆพอดีนะ โหวตนี่ถ้าเราเพิ่มลูกหลายๆมันก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นแล้วไม่บ่แม่นสิซ้ำพี่บ่แม่นตาบ่ลูกหั่นเนาะ มันก็เป่าบ่ได้แล้วมันใหญ่มัน มันก็ดังอยู่แล้วทั้งดังนะแต่ว่ามันบ่มันบ่คือกับตัวเสียงเล็กๆนี่ อยากให้มัน ดังดีก็ต้อง
อันพ่อเฮ็ดแล้วบ่มีติครับบัดนี้มีบ่หรือมีแต่ส่ำนี้แม่นครับ
โหวตไม้น่ะบ่ โหวตไม้น่ะมันมีอยู่อยู่หั่นมันสิโหวตอีหยังเนาะ ไอ้ที่ โหวตตีกลับบ่ได้ตีกลับเพราะหยังเด้ อ่ะเจ้าของสั่งมาผิด
สั่งผิดชิ้น
ไอ้คนที่สั่งหั่น ว่าอยากได้โหวตสิบเอ็ดลูก
ครับ
พ่อก็เลยบอกแล้วโหวตน่ะมันจะสิบสองลูกเด้ธรรมดาไม่เอาสิบเอ็ดลูก บัดเอาส่งไปฮอดแล้วว่าโอ้ยสิบสองลูกพ่อเอาบ่เป็นหยังส่งกลับมาเพราะจะเปลี่ยนให้น่ะเอากลับมาแล้ว
เอาเรื่องหา
แต่ว่าเออมันมัน
เสียงสั่ง
เสียงเสียง
เสียงคนสั่ง
เออขนาดพ่อยังย้ำเลยเนี่ยมันเป็นสิบสองลูกเด้สมมุติในโหวตน่ะมันสิบ่สิบเอ็ดลูกธรรมดานี่แหละ
อืม
โอ้ย
ธรรมดา